ท้ายกับสภาพอากาศเช้ามื้อนี้ครับกับคุณธีรพัฒน์เรืองชาติครับ
สวัสดีครับคุณนภาพรแล้วก็คุณปิยพงศ์รวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงเช้านะครับเริ่มจากเราไปดูอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดค่าได้เช้าวันนี้นะครับที่เลยวัดได้ 21.0 องศาสกลนครวัดได้ 23.0 องศาขอนแก่นวัดได้ 23.5 องศาอุบลราชธานีวัดได้ 22.0 องศาแล้วก็ที่นครราชสีมานะครับวัดได้ 24.0 องศานะครับ ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับเนื่องจากอิทธิพลของพายุคันแมกีบริเวณเมืองกอนตูมประเทศเวียดนามนะครับก็ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงอีกเป็นพายุดีเปรสชันนะครับแล้วก็จะเคลื่อนผ่านประเทศลาวนะครับโดยจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้นะครับก่อนที่จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับนะครับ ต่อมาก็เป็นพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองมากถึง70% ของพื้นที่เลยนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรงนะครับโดยส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดภูก็คาดว่าจะอยู่ที่ 13-18 องศาเซลเซียสนะครับส่วนลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากเตือนให้พี่น้องประชาชนนะครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งได้นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มกับพื้นที่น้ำท่วมขังนะครับสำหรับเกษตรกรก็อยากจะให้เตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 045-244-189 หรือว่าเว็บไซต์ YouTube Twitter หรือว่า Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ